สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณช่วงบ่ายสามกว่าๆแล้วเราก็ ว่าจะเดินทางไปที่เขางูนะ เขางูเนี่ยห่างจากห้องพักณเวลาอยู่ประมาณ 10 กิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 ถึง 11 นาทีแค่นั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าที่เขางูตอนเย็นเขายังเปิดไหมนะ แล้วก็ มีอะไรบ้างเนาะ ก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันแต่จริงๆอ่ะคุณพ่อเคยไปมาแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะลองไปบ้างนะครับผม เจอกันที่เขางู
จะถึงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับข้างหน้าเราก็จะเป็นเขางูนะครับที่จังหวัดราชบุรี อยู่ห่างจากห้องพักแค่ 10 นาทีแค่นั้นเอง นะครับเขา
ดอกไม้เยอะมาก ระวังนะ ระวังนะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครอบครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับ วันนี้ต่อจากคลิปที่เราไปพักที่โรงแรมณเวลาเนอะวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เขางู แล้วก็ พลาดไม่ได้เลยครับ ไปที่จุดลับเขางู ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่ามันมีจุดนี้อยู่ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากช่วยติดตามจนจบคลิปด้วยนะ แต่รถที่นี่ขับค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับ ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ เขาว่ามีคาเฟ่ด้วยนะที่เขางูไม่รู้กันว่าจะเป็นจังไดนะครับ
อืม
ตอนนี้เวลา4 โมงเย็น
บาย
บาย
ไปเลยไปเร็วลูกเร็ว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  เจอลิงด้วย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขางู
โอ้ มีลิงมาต้อนรับด้วย เสียค่าเข้าไหม
ไม่รู้
เรามีไกด์นำทางนะคะคือมอไซค์ เออระวังเด้อ ถ้าช้าหน่อยก็ดีนะ ว้าวว้าวว้าว เราจะเจอลิงหนึ่งตัวท้วนเหรอ
อืม ว้าว ใช่ปะเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่าใช่เปล่า
เจอหมา
อุทยานข้ามเขางูนี่ไง นี่ไงรถนี่ไงอยู่นี่โอ้ทางเข้าจอดรถก่อน
เราต้อง
ว้า
โอ
ว้ เขามีฉากคนเดินมาฟื้
ระวัง ชีโบชีเบะ
เขาบอกออกไปรอยพุทธบาทไปไหนก็แบบ มีหลายที่โอ้ทางเขางูเขาทางด้านหน้าตรงนี้
เออ ทำเขางู อุ้ยที่จอดรถเยอะแยะ นั่นน่ะจอดข้างสีขาวอะ เออ อ๋อเหรอ มันมีหนึ่งตัวหลง <laughs> หลงมา
ชาติเขา
ก็จะมีตัวโซนอยู่ อ๋ออ๋อถูกไหม
ใช่เขางูครับแล้วก็มีจุดจำหน่ายอาหารปลานี้นะสามารถซื้อเข้าไปให้อาหารปลาได้ นะครับ แล้วก็มีร้านไหนฟู้ดคอฟฟี่ตัวนี้ครับก็นั่งจิ้มจุ่มหมูกระทะได้นะครับผมอันนี้อาหารปลา นะครับ โหมันดูแบบอลังมากเลย ดูแบบ สวยมากนะครับ อุทยานแห่งชาติเขางูนะครับผม โอ้โหขี้เกียจเดิน
ฮะ
พรุ่งนี้มาถ่ายตอนเช้ายังได้เลย
เออว่ะ
นี่อุทยานแห่งชาติเขางูเขามีเรือเป็ดให้ปั่นด้วยนะครับ แล้วก็มีให้อาหารปลา มันแบบเขาสวยมากเลยอะ มีสะพานที่เขาเขียนคำว่าอุทยานแห่งชาติเขางูอยู่ตรงนู้น นี่ครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ให้เดินชมวิว ไปเดินไปทางไหนอะ มันต้องเดินไปทางไหนไม่รู้
ส่วนใหญ่เขาถ่ายทางไหนกันนะ
เห็นเขาเดินเป็นสะพานเลยอะที่มันเป็นแบบทางยาวๆอะ ตรงนู้นไหมไม่น่าใช่ตรงนี้
ส่วนใหญ่เขาถ่ายตรงไหน
นู่นไงนี่ไงนี่ไง สะพานนู่นไง สะพานเดินไปนู่น เดินไปก่อนนู่น ไปครับ เราเจอลิงแล้ว หลายตัวเลยนู่นนู่นอยู่นู่น หลายตัวเลย
มีอะไรให้หนูกิน
ดีแล้วไม่งั้นนะไล่กัดกันนี่ไง ไล่กัดกันแล้ว
เอ๋
อย่าเสียงดังแอนลิงพวกนี้ต้องระวัง โอ้นี่ไงเป็นลานไม่มีอะไรเลยพอแล้ว
เอ้าเขาที่เขาไปถ่ายรูปกันนะ มันต้องมีมุม
สำหรับตัวอุทยานแห่งชาติเขางูตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับแถวตัวเมืองเลยซึ่งจากที่เราพักเนี่ยพักที่โรงแรมในเวลาก็ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน10 นาทีนะครับ สำหรับใครที่มาแถวตัวเมืองราชบุรีก็สามารถแวะมาเที่ยวชมความสวยงามของภูเขาหินที่เขางูกันได้นะครับซึ่งที่เนี่ยจะเปิดให้ เข้าชมตั้งแต่ช่วงประมาณ 7-8 โมงจนถึงประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับแล้วเขาบอกว่าช่วงเย็นช่วงดึกๆอ่ะจริงๆแถวเนี้ยมีหิ่งห้อยค่อนข้างเยอะมากเลยนะ สามารถเข้ามาชมได้เหมือนกันมั้งอันนี้ต้องลองสอบถามเขาดูนะครับ ส่วนประวัติที่มาเขาบอกว่าแถวเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือน การทำเหมืองแร่การขุดหินเอาไปใช้งานอะไรเงี้ยภูเขาหินนะครับเป็นภูเขาหิน ก็แต่ว่าก็เลยยกเลิกไปแล้วปัจจุบันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินสวยมากและสำหรับใครที่มากลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถนะครับที่เนี่ยมีที่จอดรถกว้างมาก นะครับสามารถเข้าได้หลายทางยังไงก็แวะมาชมกันได้นะครับสำหรับอุทยานแห่งชาติเขางูนอกจากจุดนี้แล้วครับก็ยังจะมีถ้ำที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันรวมถึงจุดลับเขางูที่เรากำลังจะพาทุกคนไปด้วยนี่แหละครับ
มุมลับ เขางู ว้าว พี่กิ่งพีที พี่กิ่งโทรมาทำไม
นี่ไง อุทยานเขาหินงู นี่เหรอต้องไปทางนี้ป่ะ
ไม่รู้
นี่เรามาถึงจุดลับนะครับ เขาหินงูที่เขาเรียกว่าอะไรนะตรงภูผาแรดนะครับผม เฮ้ยคือแบบ เชี่ย unseen มากอะ ดูดิ นี่เป็นจุดลับ ภูผานะครับ ภูผาแรดใช่ป่ะแอน
หาแรกใช่
เชี่ยบรรยากาศคือ ไวท์อะไรวิฟวูฟวับปึ๊บมากครับ
อ๋อมันไม่มี
นี่ครับ เชี่ย บรรยากาศคือแบบ ดี ดีจริงๆครับ ดูดิ อยากบอกทุกคนว่าสำหรับมุมลับเขางูผมบอกเลยว่า มันสวยจริงๆเขางูว่าดูสวยแล้วที่เนี่ย คือมันสวยมาก มุมถ่ายรูปเนี่ยคือมีแน่นอนใครมา ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะไม่มีมุมถ่ายรูปที่เนี่ยมีมุมให้คุณถ่ายรูปได้หลายมุมแน่นอนครับผมสำหรับมุมลับเขางูนะครับส่วนใครที่กลัวว่ามายังไงไปหลายครั้งที่เขางูเราก็ยังมาไม่เป็นนะคลิปเนี้ยต่อจากตอนนี้เลยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีมาเพราะว่าเรากลับมาอีกทีตอนเช้าครับ ลองไปดูนะว่ามันมากันยังไง
เราก็ขับเลยทางเข้าเขางูมาแล้ว ออกมาจากเขางูเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยครับแล้วก็ขับเลยมาประมาณสัก
ใช่
ไม่เกิน400เมตรอ่ะ 500-600 เมตรประมาณนั้นเองจุดที่เราไฮไลท์ที่เราว่าเลยใกล้ถึงทางเข้าแล้วเราจะเห็นนี่ก่อน ซุ้มโค้ก ซุ้มร้านโค้กนะครับกับร้านเกตสังฆทานนะครับ หลังจากนั้นมันทางเข้ามันจะเล็กมากเลยนะมันไม่ใช่ทางเข้าใหญ่ๆนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆจะไม่เห็นนะครับเขาจะเขียนเนี่ยเห็นป้ายวัดเนินม่วงอะไรพวกนี้แล้วก็จะเขียนว่า
นี่
ป้ายนะไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นอะไรนะแต่เนี่ยเขาจะมีคำว่ามุมลับภูผาแรดนะครับอยู่ ให้เราเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับทางเข้าก็จะเป็นแบบ ภูเขา สองลูกสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ทางเข้าก็ ไม่ได้กว้างมากนะครับเป็นสองเลนสวนกันแบบ ถือว่าเป็นมุมที่สวยสวยเลยอ่ะ แล้วก็เห็นว่ามีเป็นคาเฟ่เล็กๆด้วยนะเมื่อวานเรามาแล้ว แต่ว่ามันปิด
จะปิด
เดี๋ยววันนี้จะมาชิมนะครับผมมีร้านข้าว ร้านชาวบ้านหนึ่งร้าน
งานชาวบ้าน
นี่ครับเขาเขียนว่าอุทยานหินเขางู
วันนี้วันธรรมดาคนน่าจะน้อย
ใช่ครับ ตอนนี้ตอนเที่ยง
เที่ยงแล้ว เที่ยง17ตอนแรกว่าจะมาตั้งแต่เท่าไหร่นะ8 โมงมาจิบกาแฟ
7 โมงเช้า
ร้อน
ร้อนเลย
ร้อนเลยตอนนี้
นอนเพลินเลยครับ พักผ่อนเลย เมื่อเช้าก็กินข้าวเช้าที่โรงแรม ตัวเลือกอาหารมันก็ดูเหมือนจะมี แต่มันก็เหมือนจะไม่มี คือถ้าอะไรที่กินกับข้าวอ่ะมันเหมือนจะไม่มีเลยอ่ะ มันน้อย แต่ก็โอเคครับ ดีกว่าเป็นแบบ American breakfast อย่างเดียวให้เราอะเนาะอันนี้
อืม
นี่ครับขอให้เลี้ยวตรงนี้นะครับภูผาแรด เลี้ยวเข้ามา ทางเข้าจะเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับทางเข้า ที่จอดรถจะมี2ที่ด้วยกันก็คือตรงนี้ด้านนอก นะครับ ด้านนอกตรงนี้
ด้านนอกอืม
ใช่ครับแล้วก็เข้าไปด้านในเลย
ด้านในอ่ะ
นี่เราต้องไปลุ้นว่าข้างในจะมีที่จอดไหม
อ้าว ไหนว่าตอนแรก
เราต้องถอยก่อน มีรถออกมาแปลว่าเราเข้าได้ ต้องถอยให้เขาออกก่อน เมื่อกี้เป็นรุ่นน้องที่รู้จักนะครับ เขาก็เลยสวัสดี
แล้วเราทำไงให้เขา
นี่
<laughs> น่ะน่ะไหนคันนี้ดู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  ฮัลล่ะฮัลล่ะ นี่เขาน้องเขาบอกว่าตรงตรงเลยเพ่ตรง
ใครมาที่นี่นะครับ ก็จะมีกล่อง tip box จิตอาสาที่เขาช่วยโบกรถนะครับ สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมลับเขางู ในเวลาช่วงเช้านะครับ เรามาอีกรอบหนึ่ง นี่ก็เป็นที่จอดมอไซค์นะครับ มาจอดตรงนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นมุมลับที่สวยงามมาก นี่ แสงกำลังสวยเลยอ่ะ ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็น ร้านกาแฟนะครับ กำลังเปิดอยู่
สำหรับมุมลับเขางูนะครับหรือว่าภูผาแรดตัวเนี้ยเขาก็จะมีเป็นร้านกาแฟเล็กๆอยู่1ร้านนะครับเป็นเหมือนรถฟู้ดทรัคนั่นแหละครับจอดอยู่1คันนะครับราคาน้ำก็ไม่ได้แพงมากสำหรับใครมาร้านเนี้ยเขาเปิดตั้งแต่เช้านะที่ผมลองสอบถามประมาณ 7-8 โมงก็เปิดละจนถึงเย็นช่วงประมาณ4 โมงเย็นก็จะเริ่มปิดนะครับ ส่วนความสวยงามของ มุมลับเป็นยังไงก็ให้ภาพนี้เป็นคำตอบของทุกคนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ของใครหลายคนที่คิดว่าจะมาเที่ยวที่เขางูแล้วหามุมลับเขางูไม่เจอนะครับ คลิปนี้น่าจะพอบอกคุณได้ว่ามันอยู่บริเวณไหน ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครอบครัวแม่ออพ่อเปียกด้วยนะครับ สวัสดีครับ